สวัสดีครับพี่ซิงกับพี่จินครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทั้งสองเข้าสู่ Legacy Idea Cast นะครับก็จริงๆ Legacy Idea Cast ก็จะเป็นรายการที่แบบนั่งคุยกันสบายๆนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เรื่องของไอเดียต่างๆที่พี่ซิงกับพี่จินเนี่ยได้เจอมาเผื่อจะเป็นแบบไอเดียแบบมาแบ่งปันให้กับนักธุรกิจเราฟังกันได้นะฮะยังไงเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าว่าชื่อนามสกุลอะไรกันบ้างเผื่อใครที่ยังไม่รู้จักครับ
งั้นเริ่มจากตัวผมก่อนเองก็ได้นะครับ ก็ผมโค้ชซิงนะครับ ปริญญ์ จารุกุลวนิชนะครับ อดีตเคยทำเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ดีลกับห้างนะครับ แล้วก็มีทำธุรกิจส่วนตัวด้วย นำของเข้าจากเมืองนอกนะครับ มาส่งเข้าตามห้างต่างๆครับ
ชื่อจินนะคะ ปารดาจารุกุลวิทย์ค่ะ
ครับก็ทั้งคู่ก็เป็นรหัสคู่ที่ช่วยกันทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอย่างโค้ชซิงเนี่ยผมรู้จักดีเลยเพราะว่าโค้ชซิงก็เป็นคนที่ถ้าพูดถึงรีบอร์นเนี่ยโค้ชซิงนี่หน้าโค้ชซิงนี่ลอยมาเลยแต่ว่าน้อยคนนักจะรู้ว่าโค้ชซิงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำเครือข่ายเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็ทำงานประเภทไหนอะไรยังไงอยากให้พี่ซิงเล่าให้ฟังนิดนึง
จริงๆแต่ก่อนเนี่ยก็คือไม่ได้มีความสนใจอยากทำธุรกิจเครือข่ายเลยนะครับ ผมแค่ จบมาปุ๊บเนี่ยก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้วทำงานประจำด้วย คือตอนนั้นทำบริษัทเนี่ยที่เป็นเหมือนบริษัทใหญ่มาก หน้าที่ของเราคือเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ ก็หาสินค้าเนี่ยเข้าไปคุยกับลูกค้า แล้วก็ดีลว่าปีปีนึงเราจะขายเท่าไหร่ เรามีการวางโปรโมชั่นว่าเราจะขายอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็นำธุรกิจนำสินค้าเนี่ยจากเมืองนอกเนี่ยมาเข้าขายในห้างต่างๆอย่างเงี้ย เช่นซีนโซนล็อปนะครับ แล้วก็โรบินสัน เดอะมอลล์ เซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีขายส่งอยู่ที่จตุจักรนะครับ แล้วก็เรื่องของสำเพ็งด้วย แล้วก็คืออย่างภรรยาผมเนี่ยคุณจินเนี่ยเขาช่วยเป็นคนดูซะส่วนเยอะ
ครับ
ผมก็อาจจะเป็นการช่วยดิวซะส่วนมากนะครับ
ก็คือเหมือนกับช่วยกันทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวกันไปแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆก่อนหน้านี้คือตอนนี้เราเห็นโค้ชซิงเนี่ย character โค้ชซิงชัดมากๆเลยจัดจ้านมากผมพูดเลยก่อนหน้านี้โค้ชซิงเป็นคนแบบนี้ไหมครับผมถามพี่จินดีกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยค่ะ
คือก่อนหน้านี้ เมื่อก่อนหน้านี้โค้ชซิงจริงๆเป็นคนยังไงครับพี่จิน
ก็จะแบบเสื้อตัวใหญ่ๆเนอะดูเชยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้าแตะหัวโตๆกางเกงขาสั้น
คือ
เลยเข่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมนึกภาพออกเลยเป็นความจริงที่ถูกเปิดเผยนะฮะแล้วคืออย่างโค้ชซิงเนี่ยคือก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็น character แบบนั้นนะครับแล้วพอเข้ามาทำงานประจำเนี่ยเราก็ยังเป็นประมาณแบบนั้นอยู่ใช่ไหมฮะเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตอนที่ทำงานประจำ
จริงๆตอนที่ผมมาทำงานประจำเนี่ยเป็นบริษัทเหมือนกับเป็นบริษัท international เป็นบริษัทฝรั่งเนี่ยซึ่งจริงแล้วเนี่ยคนที่เขาทำบริษัท
ครับ
international อะเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้มาก เขาสนใจเรื่องผลลัพธ์เป็นหลัก
อ่า
ถ้าเราสามารถทำผลลัพธ์ได้ดี เขาไม่ได้ซีเรียส เช่นจริงๆแล้วไม่ต้องผูกไทไม่ต้องใส่สูทไม่ต้องอะไรก็คือแต่งตัวสบายๆแต่ขอให้แบบดูแบบไม่ใช่ไม่ต้องใส่ยีนอะก็ใส่สแล็กเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยพับแขนได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ซีเรียส
ครับ อืม
ไม่ได้แบบซีเรียสในการแต่งตัวมาก
แปลว่าจริงๆก่อนหน้านี้พี่สิงห์เป็นคนไม่ซีเรียสกับการแต่งตัวเหรอฮะผมพูดตอนนี้ผมว่าคนเชื่อน้อยเลยนะครับ แล้วพอทำงานประจำไปปั๊บเนี่ยพี่สิงห์ไปเจอธุรกิจเครือข่ายตอนไหนอันนี้ผมอยากรู้ครับ
ตอนทำงานประจำแหละก็คือผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มคิดอะไรกับชีวิตมากขึ้นเนี่ยตอนที่เราเริ่มมีลูกคือผมว่าถ้าเราพ่อผมสองคนไม่ได้มีลูกเราก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่าเราทำงานประจำอ่ะเราก็ได้เงินค่อนข้างเยอะเราทำธุรกิจส่วนตัวเราก็ได้เงินเรารู้สึกเรากำลังสนุกกับชีวิตแต่พอเราเริ่มคิดมากขึ้นคือตอนที่เราเริ่มมีลูกเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเริ่มมีลูกอ่ะเราต้องคิดกับชีวิตมากขึ้นละ
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนั้นเนี่ยผมก็พยายามพูดกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยมีอะไรอ่ะมาคุยได้นะแต่ขอให้เป็นแบบธุรกิจถูกกฎหมายถ้าผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะแบบไม่เหมาะนะครับเป็นคนโกหกไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะก็เลยจะทำแบบเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ
ครับ <chuckles> ครับผม อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนก็อย่างเพื่อนผมอาชีพคุณเสียเนี่ยเขาจริงๆผมมันไม่ได้ชอบธุรกิจประมาณนี้
ครับ
ซึ่งคนส่วนมากมาชวนก็คือเลิกหมดนะครับ
อืม อืม
ซึ่งปกติเราสองคนก็จะเป็นเหมือนกับข้างเดียวกันไม่ได้ชอบแต่มีวันนึงเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย เจอธุรกิจเครือข่ายดีมากเลยอยากเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือจุดวันแรกเลยที่ได้ฟังเลย
ครับก็คุณเสียคือเป็นเพื่อนสนิทเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือเรียนมาด้วยกันอะไรเลยแบบนั้นด้วยหรือเปล่าฮะ
จริงๆเหมือนกับว่าเรียนอยู่คนละคณะแต่ว่าทำกิจกรรมด้วยกันก็เลยรู้สึกสนิทกันมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ ปกติเวลาเพื่อนสนิทมาชวนทำเครือข่ายเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับที่แบบเราจะโอเคเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะด่ามันเราอยากจะแบบดึงเพื่อนเราออกมาจากธุรกิจ แล้วพอคุณเสียมาชวนโค้ชซิงอ่ะพี่ซิงคิดยังไงการที่แบบเพื่อนสนิทมากๆมาชวนทำอะไรในแนวนี้
จริงๆวันแรกที่เริ่มเนี่ยก็คือไม่ได้รู้สึกว่าจะไปแบบไปพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเสียอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกเฮ้ยเขาโดนหลอกแน่เลยเขาต้องไม่เข้าใจแน่เลยแล้วอย่างคือเราทำมันอยู่ใน
อืม อืม
field เนี้ยใน field sales กับ marketing เงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเราแบบทำไมอยู่ดีอ่ะโดนหลอกง่ายจังวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากไปฟังอยากไปเหมือนแบบไปแชร์ลบว่าอย่าทำเลยอะไรเงี้ยอย่างนั้นอย่างวันนั้น
อยากจะไปดึงเพื่อนออกมา
จะไปดึงเพื่อนออกมาว่าแบบเฮ้ยอย่าแบบอย่าไปทำเลยเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างคือวันนั้นน่ะผมเองก็ชวนจินน่ะก็คือภรรยาผมเนี่ยไปด้วยก็คือกะแบบมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย
กลับไปลุม <chuckles>
ก็คือกะแบบ
ครับ
เนี่ยบอกเลยเอาถ้าใครมีรายได้เยอะเนี่ยพามาเจอเลยแล้ววันนั้นผมก็แต่งตัวแบบแย่ที่สุดเท่าที่แย่ได้เพื่ออะไรเราบอกว่าเฮ้ยเราแบบเราไม่ทำหรอกเราไม่เหมาะ
เลิกชัวร์
เราให้จินไปช่วยด่าด้วยอะไรเงี้ย
ตั้งใจใช่ไหม
เอาลูกไปด้วย
ตั้งใจแต่ง
ใช่
ทำตัววุ่นวายวุ่นวายหน่อยอะไรเงี้ย
ตัวแย่
เราก็เตรียม character ไว้แล้วว่าถ้าเขาถามบอกเราตอนนี้เราเพิ่งมีลูกเราเตรียมตัวหาข้ออ้างว่าเราไม่ทำหรอกไม่สนแล้วชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า แล้วพอไปจริงเป็นไงครับ
จริงๆพอไปจริงอ่ะก็ตอนแรกยังไม่ได้เปิดใจมากแต่รู้สึกว่า
อืม
พอไปปุ๊บเนี่ยก็เจอเหมือนกับโค้ชของผมคุณซินเนี่ยที่เป็น millionaire รหัสล่าสุดของบริษัท Legacy เนี่ย
อ่า ศิลปสิทธิ์
ใช่แต่ตอนนั้นคือผมเจอปุ๊บก็เหมือนแบบเหมือนเด็กติดยาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กแบบแว้นคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบขอบตาดำๆคือแบบว่าแบบตัวเป็นเขาเป็นเด็กใต้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นเรียบร้อยมากแล้วเรารู้สึกว่าเรากะจัดเต็มเราก็ไปด่าเต็มที่แต่ซินเขาก็แบบไม่โมโหเลยนิ่งมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามแบบยุให้เขาโมโหอ่ะพอถ้าเขาโมโหปุ๊บเราบอกเนี่ยว่ากูเดินออกเลย
ครับ คือยังไม่ได้อัพลุค เพิ่งเริ่มเหมือนกัน อืม อืม อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็ไม่โมโหคุยประมาณ5ชั่วโมงอ่ะ
5 ชั่วโมงเลยเหรอครับพี่
นานไหม ใช่คุย5 ชั่วโมง
คือแบบไปผิดคาดมาก
ก็คือผมพยายามเหมือนกับพยายามทำให้เขาโมโหแล้วก็พยายามพูดเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเหมือนเราก็พูดพยายามหามุมที่ไม่ดีอ่ะแต่ในท้ายที่สุดเราก็หามุมไม่ดีไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาบางเรื่องที่
ๆอืม อืม
จริงๆจุดที่ผมทำให้ผมเริ่มเอะใจเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลาผมถามเรื่องยากๆแล้วเขาไม่ตอบไม่ได้เขาก็จะไม่พยายามมั่วเขาบอกเรื่องนี้ผมไม่รู้เดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วมาตอบพี่อีกทีดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งครั้งแรกถามว่าเปิดใจไหมไม่ได้เปิดใจแต่รู้สึกประทับใจมากกว่าว่าทำไมเขาเป็นคนใจเย็นจังขนาดเราโตกว่าเราพยายามเหมือนกับว่าเขาแรงๆเขาก็ไม่ได้โมโหเรารู้สึกว่าอย่างน้อยน้องคนนี้เป็นน้องที่นิสัยดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ แล้วกลับมาเนี่ยปรึกษากันไหมครับระหว่างพี่ซิงกับพี่จินว่าเอาไงดีกับเครือข่าย
ก็ไม่ต้องปรึกษาครับเอาจินให้จินเล่าก็ได้
คือตอนนั้นน่ะที่ตอนแรกทำงานประจำใช่ไหมคะแล้วออกจากงานประจำมาเพื่อจะมาทำธุรกิจส่วนตัวเพราะว่าคำตอบคือเราอยากมีเวลาเลี้ยงลูกเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองเราไม่อยากไปเข้างาน8โมงเช้าเลิก6โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำธุรกิจส่วนตัว
อ่า อืม
ทีนี้เนี่ยพอมามีธุรกิจอันนี้เข้ามาเนี่ยเราก็เฮ้ยไม่ได้แล้ว คือในใจอะเซโนไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะเพราะว่าเฮ้ยมันต้องมาดึงเวลาลูกแน่ๆมันต้องมาดึงเวลาเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในใจอะเราปิดไปตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
อ่า กลับไปยุ่งอีกแล้ว ครับแล้วโค้ชซิงทำยังไงครับ
จริงๆแล้วจุดเปิดใจคือผมไม่ได้อยากทำด้วยตอนนั้นนะผมก็รู้สึกเฉยๆแล้วผมก็แบบไม่ได้ถามกันเพราะผมรู้คำตอบว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชีวิตเราก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางละเราต้องกินอย่างนี้ก่อนแต่ทีนี้เนี่ย
อืม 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 ครับ
วันนั้นน่ะเขาคือฝากตอนแต่ก่อนจะเป็นซีดี ฝากซีดีมาให้ฟังจริงๆผมก็พอรู้อยู่แล้วเขาต้องฝากมาอยู่แล้วผมก็บอกว่าอ่ะอยากให้ข้อมูลเอามาเลยของไม่เข้าง่ายหรอกเป็นคนมีเหตุมีผลอยู่แล้วแล้วอย่างคือผมกลัวเพื่อนผมมาโดนหลอกผมก็เลยบอกเดี๋ยวผมฟังข้อมูลแล้วนั่งวิเคราะห์ให้
อืมอืม อืม ครับ อ่า
วันนั้นจริงๆปกติเขาจะให้มาลิงก์2ลิงก์อะไรอย่างเงี้ยให้13ซีดีมาแล้วซีดีหนึ่งแต่ก่อนก็คือซีดีละชั่วโมง
ครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งนี่คือเดือดเหมือนกันนะผมก็รู้สึกไม่เป็นไรก็อย่างน้อยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนผมก็เดาเองอ่ะเดี๋ยวเขาต้องมาถามแน่เลยเป็นยังไงบ้าง
อืม
ดูหรือยังอะไรอย่างเงี้ยไหนๆเรากะจะด่าเราต้องด่าให้มันมีเหตุผลคือดูให้หมดแล้วด่าทีเดียว
อ่า ครับ
พอให้มาปั๊บผมก็รู้สึกว่าบางทีมันก็มีจังหวะที่เราอยู่บ้านเราเลี้ยงลูกเงี้ยเราก็เลี้ยงลูกไปฟังไปอย่างเงี้ยเราก็ฟังจดๆพยายามหาข้อจับผิดใน13แผ่นเนี้ยฟังไปฟังมาของเข้าเว้ยจริงๆธุรกิจมันก็ดีนะ
<chuckles> ครับ
มันก็เป็นไปได้มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้นะอะไรเงี้ยเราแต่ตอนที่เราแบบไม่เก็ตเองว่าเราไม่เข้าใจอ่ะว่าธุรกิจมันคืออะไรแล้วเราก็ไปปิดกำแพงให้เราเองว่าเฮ้ยต้องไปขายของชวนคนภาพลักษณ์ไม่ดีฟังมันก็ไม่ได้ยากกว่าอะไรเงี้ยแค่เปลี่ยนที่ซื้อเราก็สามารถทำธุรกิจได้แล้วสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คือเราไม่ได้อยากได้เรื่องแค่เงินเราอยากได้เรื่องว่าเฮ้ยทำไงเราอยากได้
อ่า ครับ ครับ
passive อย่างเงี้ยถ้าเราได้ใช้สินค้าดีๆเราทำธุรกิจได้ไม่ต้องลงทุนไม่มีความเสี่ยงเราสามารถได้
อืม
passive มันก็ดีนะคือวันนั้นฟังแล้วเฮ้ยดีก็จริงๆก็ดีนะ
ครับ ครับ
แล้วจริงๆผมว่าเสียก็ไม่ได้มาตามอะไรผมด้วยคือให้มาแล้วก็เขาก็คงคิดว่าผมคงไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า ไม่ได้จู้จี้อะไรแล้วแบบปกติดูจาก
ใช่
character พี่สิงห์แล้วเป็นคนที่แบบโหชัดเจนมากๆคือถ้าเกิดคิดอะไรแบบทางไหนแล้วอะต้องเป็นทางนั้นต้องแบบสุดทางเลยแต่ตอนนั้นพี่สิงห์มั่นใจขนาดไหนฮะว่าธุรกิจเครือข่ายมันจะใช่อะฮะถึงได้แบบตัดสินใจทำผมว่าพี่สิงห์ไม่น่าจะทำเล่นๆนะใช่ไหมครับ
คือจริงๆโดย character แล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าผมเริ่มทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีคำตอบเดียวคือสำเร็จมันจะไม่มีทางว่าไม่สำเร็จหรือว่ายังไงดีอะไรเงี้ย
อืม
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือเราอ่ะไม่ได้อยากเสียเวลา
อืมอืม
คือเราต้องแบบตัดสินใจให้ถ้าพอเราตัดสินใจปุ๊บอะเราต้องมีการเอาข้อมูลมาฟังก่อนหรือว่าให้เติมความเชื่อมั่นเราอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ผมสังเกตว่าหลายๆคนน่ะที่เข้ามาทำธุรกิจอะไรก็ตามอะเขาไม่ได้ดูเลยว่าเจ้าของเป็นใครสินค้าเป็นยังไงแผนเป็นไงระบบเป็นยังไงมีความเป็นไปได้ในการสำเร็จไหมถ้าไม่สำเร็จอะอะไรคือความสิ่งที่เราเจ็บที่สุดก็คือเหมือนคิดในกรณีแย่สุดกับดีสุดไว้ก่อนแล้วดูความเป็นไปได้อะไรเงี้ยว่าใครๆก็ทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม อืม อืม
ซึ่งจริงแล้วผมมานั่งวิเคราะห์จริงๆถ้าถามว่าเปิดใจจริงๆอ่ะผมว่าอะไรที่ทำให้เปิดใจจริงได้ไม่ใช่ผมเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของพี่วันก็คือเจ้าของคือมองว่าที่เจ้าของดีอะไรอย่างเงี้ยเราสัมผัสได้ว่าเจ้าของเป็นคนดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราพอดูสินค้าที่มาที่ไปเรื่องของ3ไฮอย่างเงี้ยน่าทำอย่างเงี้ยแล้วเรื่องของระบบอย่างเงี้ยดีแล้วอย่างคือ
อืมอืม อืม
ผมพอผมมาดูคนสำเร็จอะหลายๆคนชอบถามว่า จนแก่เด็กเล็กแดงทำได้ไหมซึ่งจริงแล้วมันมีภาพความสำเร็จแบบนั้นได้และอย่างจุดที่ผมมานั่งเปรียบเทียบตัวเองผมรู้สึกทุกๆมุมอะมันเป็นไปได้ละแล้วผมเห็นคนที่เป็นโค้ชผมอะผมรู้สึกว่าถ้าเขาอะเหมือนแบบ
ครับ อืม
ภายรูปลักษณ์ภายนอกอะเขาไม่น่าจะขายได้ แล้วเขาไม่น่าจะมีสต็อกของเพราะดูบุคลิกก็ไม่ได้ดีมากเขายังได้เงินเป็นแสนได้เลยผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยไม่น่าจะยากมั้งเงี้ยถ้าเขาทำได้เราต้องทำได้สิหรือบางทีเราไปดูคนที่โปรไฟล์ดีกว่าเราอ่ะเขายังเข้ามาทำเลยแสดงว่ามันต้องมีบางมุมอ่ะที่เรายังไม่เข้าใจในธุรกิจนี้พอเรามานั่งวิเคราะห์ในมุมต่างๆเรารู้สึกว่าธุรกิจนี้เป็นไปได้เราก็เลยเริ่มทำคือเราไม่ได้ใช้อารมณ์ในการทำแต่เราใช้เหตุผลในการทำว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า
อืม <chuckles> อืม อ่า ครับ อืมอืม ครับ อืม อ่า ครับก็คืออย่างของพี่ซิงก็คือเห็น proof ก่อนแหละว่ามันมีคนทำได้จริงๆแล้วก็พี่ซิงก็เป็นสไตล์แบบข้อมูลอะมานั่งวิเคราะห์ด้วยตัวเองใช่ไหมฮะว่าอ่ะมันเป็นไปได้จริงไหมเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรคือเพราะดูสายพี่ซิงเนี่ยน่าจะแบบเป็นสาย logic สุดๆมีตรรกะมีเหตุผลสุดๆเลยครับแล้วช่วงแรกอะพี่ซิงพอเข้ามาทำธุรกิจปั๊บเนี่ยสำเร็จเร็วเลยไหม
จริงๆต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้สำเร็จเร็วมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้ามากแต่ว่าเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความอีโก้หรือเป็นอีโง่ของเราเนี่ยแหละครับ
<chuckles> ครับ
ที่ทำให้เราไม่สำเร็จในช่วงแรกคือเหมือนกับว่าเข้ามาปุ๊บถ้าเราเชื่อโค้ชหรือว่าเราทำตามระบบอาจจะสำเร็จได้ง่ายนะครับแต่ในช่วงแรกผมอะถ้าผมย้อนกลับเวลาไปได้นะผมว่าเดือน2เดือนแรกผมน่าจะได้หลักแสนละเราสังเกตว่าปัจจุบันเขาจะแบบเหมือนแบบเนี่ยแบบอยากเจอคุณนุ๊กคุณทอมอะไรเงี้ยตอนนั้นพอพูดถึงผมไม่ได้อยากเจอผมรู้สึกว่าไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักกันมาก่อนทำไมต้องเจออะไรเงี้ยอาจจะเราเป็นอารมณ์หมั่นไส้แต่ยิ่งโปรโมทเยอะยิ่งแบบหมั่นไส้ไม่อยากคุยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับ ครับ อืม อืมอืม
แล้วบางทีแล้วตอนนั้นคือผมมาเจอโค้ชของผมคุณซินอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพยายามจะมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราเข้าไปเรียนรู้ใน academy อ่ะอย่างเงี้ยเราก็เขาบอกให้ต้องตบมือจับมือเรารู้สึกไม่อยากจับมือเราไม่ได้อยากมาสร้างเพื่อนแต่เราอยากมาทำธุรกิจคือมันจะมีความเป็นตัวตนเราที่มันไม่เอื้อต่อความสำเร็จอ่ะมันทำให้มันเป็นกำแพงกั้นต่อความสำเร็จว่ามันมีเงื่อนไขของความสำเร็จอยู่แต่เราไม่พยายามทำเราพยายามเดินหาเราพยายามหาวิธีของเราเองอ่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ไงแล้วอย่างคือผมมองว่าเฮ้ยหลายๆคนน่ะอาจจะเก่งมาจากที่อื่นอาจจะเก่งมาจากอาชีพอื่นแต่เขาลืมไปว่าธุรกิจเครือข่ายอ่ะเขาไม่เคยเรียนมาเขาไม่เคยทำมันจะเป็นกำแพงกั้นที่ทำให้เขาสำเร็จช้าซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอผมมารู้ตัวในเดือนประมาณสักเดือนที่5แล้วผมรู้สึกว่าทำไมอ่ะคนที่เขาอ่ะเข้ามาพร้อมๆเราเขาสำเร็จมากกว่าเราทั้งที่บางทีเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเราด้วยนะโปรไฟล์ก็ไม่ได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบุคลิกภาพรายได้อย่างเงี้ยทำไมเขาสำเร็จกว่าเราพอเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเราเริ่มเอะใจว่าทำไมเขาแซงกันไปกับเราวะอย่างเงี้ยเราเลยเริ่มกลับมาเหมือนมอบตัวให้
อืม อ่า ครับ อืม อืม
upline มาคุยกับโค้ชมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะไรที่ทำให้เราอ่ะไม่สำเร็จอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยปรับตามระบบปรับตามโค้ชเราก็เลยสำเร็จได้มากขึ้น
อ่า อืม ก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เราเคยยึดติดอยู่ใช่ไหมฮะอย่างพี่ซิงเนี่ยก่อนหน้านี้หลายๆคนจะอาจจะเคยเห็นภาพพี่ซิงสมัยก่อนโอ้โหแบบเป็นคนละคนกับตอนนี้พี่ซิงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงจังเนี่ยตอนไหนฮะเอาเรื่องของแบบการทำธุรกิจก่อน
เริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนที่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จช้าแล้วแหละแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์ว่าอะไรมันคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่สำเร็จคือจริงๆอุปสรรคแรกมันคือความเป็นตัวตนในอดีตของผมที่เราไม่ยอมเปลี่ยนอย่างเช่น
อ่า อืม อืม
แต่ก่อนเราก็ไม่อยากแต่งตัวดีๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำงานประจำเราก็ได้เงินเยอะเราไม่เห็นต้องแต่งตัวดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หรือว่าบางทีเนี่ยทำไมเราต้องปรับเปลี่ยนตามระบบเราว่านั่นเราน่าจะมีวิธีคิดตามของเราเองอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าพูดง่ายๆคือเราดื้อไม่ได้เชื่อ
อืม
upline เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองตามระบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มจึกว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนละ
ครับ
แต่ทีนี้คือถามว่าอะไรที่มันต้องเริ่มเปลี่ยนก่อนเราผมก็เลยมองว่าเฮ้ยงั้นเราต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆหรือเขาเรียกว่า small win ที่เราเริ่มทำได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะถ้าเราเปลี่ยนทุกอย่างมันจะดูยากมากผมเลยมองว่าตอนนั้นเองอ่ะปัญหาของเราอ่ะเขาบอกว่าให้เราแก้จากปัญหาที่เรามีก่อนซึ่งตอนนั้นผมอ้วนมากผมเลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นผมแก้จากเรื่องอ้วนก่อนละกันเพราะตอนนั้นผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบสิวเยอะหรือเป็นคนผิวดำหรือเป็นโรคเยอะมากอะไรเงี้ยถามว่ามีปัญหาสุขภาพไหมมีเรารู้สึกว่าถ้าเราแก้ปัญหาสุขภาพกับเรื่องรูปร่างเราได้ก่อนน่าจะดี
อืม ครับ อืม อ่า ครับคือจริงๆพี่ซิงเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะแบบจะมาเป็น Reborn Idol จะมาเป็นแบบคนคิดค้นอะไร Reborn อะไรเท่าไหร่หรอกแต่แค่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองที่แบบจากอ้วนๆให้แบบให้มันดูดีก่อนอะว่าง่ายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็คืออยากเป็นบทพิสูจน์ว่าตอนนั้นเนี่ยจริงๆพอผมเข้ามาผมซื้อสินค้าในแคตตาล็อกเลยแต่ผมมาถามตัวเองว่าเฮ้ยแล้วสินค้าอะไรมันใช้แล้วมันเห็นผลจริงวะต่อให้สินค้าดีเราไม่เห็นผลมันก็ไม่มีประโยชน์เราก็เลยมองว่างั้นต้องจับตัวที่เรามีปัญหาก่อนที่คนมองเห็นเราได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ้วนคนมองเห็นว่าเราอ้วนเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยถ้าเราแก้เรื่องนี้ได้มันน่าจะดีมันไม่ต้องพูดเยอะเขาน่าจะเห็นได้ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้แหละจะต้องเป็นแบบ
ครับ อืม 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 ครับ
small win ของเราก่อน
แต่ small win ของพี่ซิงนี่คือเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ยากมากเลยนะครับสำหรับคนทั่วไปพี่ซิงทำยังไงบ้างฮะในการเริ่มต้นอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าผมว่าสำหรับผมเองหรือว่าคนหลายๆคนที่รูปร่างอ้วนๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะมาเริ่มทำอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
จริงๆถามว่าตอนแรกอ่ะมีเรื่องของความท้อมีอะไรไหมก็มีอย่างเช่นผมอ่ะพอผมเริ่มอยากลดน้ำหนักจริงๆจังๆอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมในตอนแรกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่น่าจะเหมาะมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามไปชวนแบบโค้ชของเราหลายๆระดับชั้นไปชวนเพื่อนร่วมธุรกิจไปชวนทีมของเราลดไม่มีใครอยากลดกับเราเลยผมก็งงอ้าวพอเราอยากทำอะไรดีๆทำไมไม่เห็นมีใครอยากทำกับเราเลยวะแต่ผมก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็ต่อให้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องธุรกิจอ่ะเราก็อยากลดอยู่แล้วอย่างนั้นเราก็ลองตั้งใจดูและอย่างคือผมไม่ได้ลดเร็วเหมือนคนสมัยนี้คือผมลดแบบเดือนละไม่
อ่าครับ แนวร่วม อืม ครับ
3-4 โลเองแต่ว่าผมมองว่าเฮ้ยขอให้ลดช้าลดเร็วขอให้ลดก่อนละกันแล้วทีนี้พอเริ่มลดปุ๊บเนี่ยผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าผมต้องหากำลังใจเพราะว่าตอนนั้นในเพื่อนในร่วมธุรกิจหรือ
ครับ
upline downline อย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากลดกับเราผมก็ถามว่าทำยังไงดีว่าหันกลับมาบ้านปุ๊บเมียบอกมึงลดไม่ได้หรอกไม่ต้องลด
อืมอืม <chuckles> หากำลังใจ
จริง ผมก็แบบเอ้าแล้วเมียก็บอกลดไม่ได้แล้วถ้าใครจะบอกว่าเราลดได้ว่าตัวเองเราก็ไม่ได้เชื่อว่าเราจะลดได้นะจริงเราต้องหากำลังใจก่อนทีนี้คือผมอะไปเหมือนพยายามอ่านหนังสือหรือไปลงคอร์สเรียนอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราต้องหา
<chuckles>
buddy ที่คิดเหมือนเราผมบอกจะหาไงวะแม่งก็ไม่มีใครคิดเหมือนเราเลยอะไรเงี้ยโชคดีคือตอนนั้นลูกคนโตผมอะมันยังเด็กๆอยู่มันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรของมันหรอกคือผมก็แค่คุยกับลูกอะเดี๋ยวป๊าจะลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เป็นเพื่อนป๊าได้ไหมมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆผมว่านะแต่มันก็บอกได้ได้ได้ป๊าอยากทำอะไรเดี๋ยวทำด้วยอะไรเงี้ยมันมีหนึ่งคนที่เห็นด้วยกับเราละคือลูกเราอะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันไม่รู้เรื่องอะแต่มันคือกำลังใจที่ทำให้เราอะอยากทำมาเป็น
ครับ
buddy กันแบบว่าเวลาผมออกกำลังกายเบาๆอยู่ที่บ้านก็ออกอะไรเงี้ยเวลาทำอะไรก็ทำด้วยอะจริงๆผมว่าลูกผมแค่อยากเล่นกับผมแหละแต่ผมรู้สึกนี่มันคือกำลังใจที่ทำให้เดินต่อได้
ครับ อืม อืม ไอ้ผมถามพี่จินนิดนึงตอนที่โค้ชซิงอ่ะก่อนหน้านี้โค้ชซิงก็จะแบบมีเจ้าเนื้อนิดนึงแหละไม่ได้ดูแบบบึกอะไรขนาดนี้อ่ะแล้วจังหวะที่พี่ซิงบอกว่าจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะพี่จินคิดยังไงฮะตอนนั้นอยากให้เปลี่ยนไหมเอาจริง
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้นะแต่ว่าคือในใจอ่ะก็คิดว่าถ้าทำได้มันต้องดีเพราะว่าสุขภาพใช่ไหมเวลาอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าสุขภาพดียังไงมันก็ดีอยู่แล้วแต่ในใจแค่คิดว่าโอ๊ยไม่มีทางทำได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า ครับ และคิดว่าจะมาได้ไกลถึงจุดนี้ไหมฮะจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
โอ้ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะถ้าไปเทียบกับแต่ก่อนนะคะก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาจุดนี้ได้เพราะว่าพฤติกรรมการกินอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมานานใช่ป่ะคะ
ครับ
คนเราที่เวลาจะมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆแต่ว่าข้อดีอย่างนึงคือเขาเป็นคนทำอะไรทำจริงมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเห็นผลมาเรื่อยๆ
อืม เดี๋ยวผมถามอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยเรื่องเนี้ยผมว่าหลายๆคนสงสัยมากๆเลยโค้ชซิงเนี่ยสไตล์การแต่งตัวณปัจจุบันเนี่ยโค้ชซิงได้แต่ใดมาคือเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหมพี่จินบอกว่าซิงก็จะแนวแบบเสื้อโคร่งๆใช่ไหมฮะรองเท้าแตะไม่สนใจอะไรเลยแล้วมันกลายมาเป็นโค้ชซิงร่างปัจจุบันเนี่ยได้ยังไงตอนไหนครับ
จริงๆแล้วถามว่าอะไรเนี่ยที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงใช่ไหมก็คือจริงๆผมมองว่ามันก็คือเหมือนกับเราทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องสุขภาพกับรูปร่างทีนี้เนี่ยมันมีครั้งหนึ่งอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันคือตรงที่ว่า
ครับ ครับ อืม
ผมว่าคนอ้วนๆน่ะจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดก็คือเหมือนกับว่าตอนที่เราค่อยๆลดอยู่คือผมไม่ได้ลดเร็วนะผมลดเดือนละ4โลใช้เวลา1ปีจะลดลงมาแบบหลายสิบโลอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมค่อยๆลดแล้วทีเนี้ยคือผมก็ไม่ได้เปลี่ยนการแต่งกายมากคือใส่เสื้อโค้งๆอย่างเช่นกางเกงเราอะเอวเราเล็กลงเราก็พยายามพับเอวแล้วเราก็ใช้เข็มขัดเอา
อืม ครับ อืมอืมอืม
สมมติเข็มขัดเราเนี่ยเหมือนกับรูมันไม่พอเราก็ไปเจาะเพิ่มคืออย่างเช่นแต่ก่อนผมใส่เข็มขัดหลุยเงี้ยคือเขาไม่ค่อยพยายามอยากจะเจาะกันอะไรเงี้ยผมก็ไปเจาะจนมีทั้งหมด12รูอ่ะ
อืม อ่า 12รูปกติหลุยจะมี 3รู3 ถึง 5
ใช่คือค่อยๆ ใช่คือเราไม่ได้คิดอะไรมากไงเราไม่ได้แบบเราไม่ได้กะขายต่อเราไม่อะไรใช่ไหมทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปึ้งเงี้ยมันมีคนวันนึงคนมันมาทักบอกว่าเนี่ยลดไปตั้ง20โลละทำไมยังเหมือนเดิมอยู่เลยยังไม่เห็นแตกต่างเลยจริงๆกะลดแค่นี้แหละไม่ได้กะลดเยอะกว่านี้เลยแล้วเขาก็รู้สึกมาว่าเราว่าเราทำไมเรา20โลเหมือนไม่ได้แตกต่างจริงเรานั่งคิดพุงเราก็หายไปนะเราก็เลยงงๆเอ๊ะ
ครับ อืม ครับ อืม
เขาทำไมเขาบอกว่าเรายังอ้วนอยู่เราก็เลยมองว่างั้นเราอาจจะเปลี่ยนการแต่งกายเราให้ดูดีขึ้นแล้วเราก็จะพยายามลดให้เยอะๆเลยให้เขารู้สึกว่าเราผอมแล้วอะไรเงี้ยสุขภาพดีแล้วผมว่านั่นคือจุดเปลี่ยนแรกเลยที่ผมเริ่มแบบแต่งตัวแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วเลือกแนวยังไงครับพี่สิงห์แนวสไตล์การแต่งตัวปัจจุบันเนี้ยนิยามหน่อยฮะว่านี่คือสไตล์ไหน
จริงๆไม่มีแนวคือผมมองว่าถ้าคนหุ่นดีมันต้องใส่ได้ทุกแนวอันนี้คือผมพูดถึงนี่คือ
ครับ อ่า
character ผมมองอย่างนี้ก่อนว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
ถ้าคนหุ่นดีอะแนวไหนต้องใส่ได้หมดมันต้องไม่มีเลือกเว้ยแต่ถ้าเลือกปุ๊บอะแสดงว่าหุ่นไม่ดีบางคนพยายามจะแต่งตัวแบบสีโทนเข้ม
ครับ อืม
แบบว่าเพราะว่าเราต้องการแบบทำให้ดูดีดูผอมตลอดหรือบางคนเนี่ยรู้สึกว่า character แบบเนี้ย
พรางตัว
safe ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะแต่ผมรู้สึกแตกต่างว่าเฮ้ยถ้าเราอยากให้คนจำเราได้แล้วเราต้องเป็นหนึ่งคนที่หุ่นดีต้องใส่อะไรก็ได้ดิอย่างเงี้ยแล้วอย่างคือจุดที่มันต้องเหนือกว่าคือต่อให้เราไม่ถอดเสื้อคนต้องรู้ได้ว่าเราหุ่นดีไม่ใช่แบบบางคนนะไม่ถอดก็ดูเหมือนคนผอมๆพอถอดมามีกล้ามมันไม่แตกต่างเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรู้ว่าเราหุ่นดีโดยที่เราไม่ต้องถอดเสื้อเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราอยู่ดีเราไปเจอหน้าคนเฮ้ยถอดเสื้อเปล่าถอดเสื้อเปล่าผมว่ามันไม่ใช่อ่ะอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าจุดหลักที่เราว่าถ้าเราหุ่นดีเราต้องใส่อะไรก็ได้อย่างเงี้ย
อืม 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 อ่า อ่า ครับ
แล้วเราสังเกตว่าเวลาเราแต่งประมาณเนี้ยมันเหมาะกับที่ที่เราไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถามจริงๆเลยครับพี่สิงห์แล้วได้เงินจากพี่จินวันหนึ่งเท่าไหร่นะฮะ
จริงๆก็ประมาณ500นี่แหละมันมีไอ้นี่แหละพอเราเริ่มจัดจ้านในย่านนี้นั่นแหละมันก็จะโดนเบรกเพราะเรื่องนี้แหละ
ครับ เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าแล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อเสื้อครับพี่สิงห์
คือมันมีเหตุผลตรงที่ว่าจริงๆพอเราเริ่มแบบ เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องใช้เงินถูกปะทีนี้เนี่ยคือเหมือนเขาก็มองว่าเฮ้ยทำไมใช้เรื่องที่แบบมันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะแล้วเราก็มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็แฟชั่นนะเนาะ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพอเขาให้เหตุผลผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเหตุผลที่ดีตรงที่ว่าเราใช้เงินเยอะมากไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ก่อนผมก็จะซื้อของแบรนด์เนมค่อนข้างเยอะแล้วจริงเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็กลับมาจุดตั้งต้นเราแหละถ้าหุ่นดีจริงใส่อะไรก็ต้องใส่ได้เลยวะไม่ต้องแพงก็ต้องดูดีดิ
ครับ อืม อ่า
มันก็เป็น
อ่า
challenge เราว่ามันก็จริงเว้ยถ้าเราหุ่นดีแต่งตัวดีไม่ต้องแต่งตัวแพงก็ได้นี่คือแบบใส่อะไรแบบถูกๆก็ต้องดูดีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยเริ่มบอกว่าหนึ่งคือเขาก็มีเหตุผลว่าเขาอยากจะแบบเหมือนเก็บเงินอ่ะเพื่อแบบสร้างอนาคตให้ลูกซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็มานั่งคิด
อืม
เราเอาเงินมาซื้อเสื้อผ้าทำเงินมาเก็บเงินเพื่ออนาคตลูกเรายอมก็ได้วะมันเป็นเหตุผลที่มากกว่าไง
อืมอืม
อันนี้คือเหตุผลแรกทีนี้ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าอ่ะงั้นต่อไปอ่ะถ้าเราแบบจะแต่งตัวอย่างเงี้ยเราต้องแต่งตัวแบบไม่แพงแต่ต้องดูดีนี่คือเรื่องที่แบบมันตามมาก่อน
อืม
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยคือผมมองว่า มันก็เป็นพฤติกรรมนึงอ่ะที่ผมอยากจะเหมือนเป็นแบบอย่างให้กับทีมงานด้วยว่าถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์เราก็ต้องรู้จักเก็บเงินและบริหารเงินให้ได้ เช่นถ้าเงินที่เรามีมาปุ๊บแล้วเราอยากได้เพิ่มเราต้องหาเพิ่มไม่ใช่ใช้เงินกลับซึ่งผมรู้สึกว่าแบบนี้มันก็ถูกต้องแล้วว่าถ้าเขาให้เงินแค่นี้ผมก็ต้องมองว่างั้นเราทำยังไงเราต้องคิดนอกกรอบว่าเราทำยังไงดีถ้าเราอยากซื้อของอ่ะเราต้องหาเพิ่ม
อืม
อย่างเช่นเราก็ต้องฝึกขายของให้เป็นอะไรอย่างเนี้ย
อืม ครับ เพราะว่า
นั่นก็เป็นพฤติกรรมที่บีบให้เราต้องทำ
กำไรค้าปลีกภรรยาไม่ยุ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าเป็นเงินที่เข้ามาทุกๆเดือนต่อให้มันมากขึ้นเพราะจริงๆผมทำ Legacy ทุกๆปีรายได้ผมเพิ่มเป็นแสนเลยต่อให้เราใช้เยอะแต่เป็นเงินที่เราหาเพิ่มอ่ะเขาไม่ว่าผมก็รู้สึกว่าอย่างนี้ก็ดีอย่างน้อยอ่ะเราอยากได้เราหาเพิ่มมันก็ไม่กระทบกับเงินเก็บไง อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นไอเดียที่ดี
ครับ ตอนเนี้ยคือโฮสซิงก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็น Reborn Idol แล้วก็มีแบบรูปร่างที่แบบค่อนข้างจะสมส่วนละคือแบบหุ่นดีเลยแหละคนหนึ่งใน Legacy นะฮะพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือไม่ได้อยากจะกลับไปกินอะไรที่แบบเหมือนเดิมนะฮะคือพี่ซิงทนได้ยังไง
มันก็มีหลายๆเหตุผลเนาะเอาเหตุผลแรกก่อนตรงที่ว่าผมมองว่าผมมาเปลี่ยนชีวิต ด้วยการที่เราไม่ได้ฝืนเราทำแบบนี้มาหลายปีแล้วเราตั้งโจทย์ว่าถ้าเราทำอ่ะเราต้องทำแบบนี้ได้ตลอดเราต้องไม่กลับไปอ้วนอีกแสดงว่าหนึ่งคือเราไม่ลดแบบ
อืม
hardcore เราต้องไม่แบบทำอะไรที่มันเกินไปอย่างเช่นเราไม่ต้องออกกำลังกายหนักเกินไป
อืม
เราไม่ต้องปรับเปลี่ยนการกินที่มันดู
อืม
extreme เกินไปเช่นกินจืดทุกวันผมไม่ได้กินอย่างนั้นผมก็กินปกติแต่เลือกกินเท่านั้นเองซึ่งพอผมใช้ชีวิตแบบเหมือนการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อ่ะมันก็ทำให้รู้สึกเราไม่ได้ฝืนอะไร
อืม อืม ครับ อืม
ถามว่ามีการกินอะไรที่มันไม่ดีบ้างไหมมีแต่ว่าไม่ได้กินบ่อยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะเรารู้ว่าเราดูแลตัวเองไงนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สองอ่ะผมมองว่าเหมือนกับทุกคนน่ะในบริษัทอ่ะเขาให้เกียรติเราเขาเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจเขาเห็นเราเป็นไอดอลอย่างเงี้ยถ้าเราเหมือนเป็นแบบอย่างให้เหมือนกับพี่ๆน้องๆแล้วถ้าเราปล่อยตัวเราทำตัวไม่เหมือนกับไม่พฤติกรรมไม่ค่อยดีอ่ะผมว่ามันก็ทำให้เสื่อมเสียทั้งแบบคนที่เขาศรัทธาตัวเราด้วยผมเลยมองว่าแบบเนี้ยเราต้องไม่สามารถกลับไปอ้วนอีกได้แล้ว นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยก็คืออยากจะเป็นแบบอย่างให้เรื่องของว่าถ้าเราลดได้เราต้องถ้าแบบถูกวิธีเราต้องไม่กลับไปอ้วนอีกสิ อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรายืนระยะมาได้ยาวๆ
อืมครับก็พี่สิงห์ฮะหลังจากที่เราทำธุรกิจมาเนี่ยผมก็เห็นหลายๆคนนะที่แบบเป็นรหัสคู่เนี่ยก็บางคนเนี่ยภรรยาเขาก็จะมาร่วมทำด้วยใช่ไหมฮะแต่อย่างบางคู่เนี่ยภรรยาก็ไม่ได้ support อะไรมากแต่อย่างเคสของพี่สิงห์เนี่ยพี่จินก็เข้ามาช่วย support อย่างเต็มที่เลย พี่สิงห์คิดว่าภรรยามีส่วนสำคัญขนาดไหนที่จะมาช่วยในเรื่องการทำธุรกิจของพี่สิงห์ในวันนี้
จริงๆผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเติบโตมากในทุกวันนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนเราก็รู้สึกว่าในปี2ปีแรกอะเราก็รู้สึกเราอึดอัดเพราะว่าตรงที่ว่าเหมือนกับเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่ทีนี้เนี่ยในทางกลับกันเนี่ยกลับมาบ้านปุ๊บภรรยาก็จะแซวอะไรอย่างเงี้ยเสียเป็นไงบ้างช่วงนี้อะไรเงี้ยขายดีไหมอะไรเงี้ย
อืม คือปี2 ปีแรก
เราก็ใส่
พี่จินยังไม่ได้เห็นด้วย
ใช่คือเอาตรงๆผมมองว่าหลายๆคนคงเจอเหมือนผมว่าเอาตรงๆนะว่าแบบเอ้ยทำไมเราก็ทำเพื่อครอบครัวนะเราก็แบบไม่ได้ทำอะไรผิดเขาก็เลยอาจจะเป็นห่วงแล้วกลัวจะเสียเวลาครอบครัวเพราะปกติเราก็ทำหนักแต่ผมบอกว่าการที่ผมทำอะไรเพิ่มอ่ะมันก็เพื่อครอบครัวไม่ได้เพื่อตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอผมตั้งใจอ่ะผมว่า
อืมอืม
หนึ่งเรื่องอ่ะพอเราตั้งใจแหละแล้วเขาก็เห็นว่าเราก็เต็มที่แล้วเราก็ไม่ได้เอาเวลาไปเที่ยวเล่นหรือไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วพอเราทำงานหนักแล้วเพื่อครอบครัวผมว่าเขาก็อยากสนับสนุนเรา
อืม
อันนี้จะเป็นประเด็นเลยแล้วผมรู้ว่า
อืม
การที่ภรรยาช่วยเรา เพราะมันจะมีบางเรื่องอ่ะจริงๆถามว่าเราทำได้ไหมได้แต่พอทำเรื่องเดียวกันแต่แบ่งกันทำมันก็จะทำได้ดีกว่าอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะต้องถามมุมมองภรรยาผมว่าเพราะผมว่าเรื่องแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้
ครับ
ถูกไหมครับคือการที่อยากช่วยอ่ะคือไม่ต้องเรียกว่าช่วยดีกว่าเขาไม่ได้ช่วยนะครับเขาทำในสิ่งที่ควรทำและทำได้ดี
อาๆ ครับ อา อืม
คือคำว่าช่วยเช่นแบบว่าผมตีความคำว่าช่วยช่วยคือว่าส่งของสิ ช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าช่วยแต่ภรรยาผมเป็นส่วนสำคัญมากนะครับ
อืม
ก็อาจจะมาให้เขาเล่าให้ฟังก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆทำไมเขาถึงตัดสินใจอ่ะช่วยในการทำธุรกิจครึ่งหนึ่งของผมเลยที่ทำให้ผมมาสนับสนุนให้ผมมาสำเร็จได้นะครับ
ครับ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเหมือนแบบ